10 อันดับนายกรัฐมนตรีไทยดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในตอนนี้ อันดับที่ 10 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 961 วัน อันดับที่ 9 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 1,006 วัน อันดับที่ 8 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 1,749 วัน อันดับที่ 7 จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 1,763 วัน อันดับที่ 6 พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 2,004 วัน อันดับที่ 5 พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 2,048 วัน อันดับที่ 4 นายชวนหลีกภัย ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 2,211 วัน อันดับที่ 3 พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 3,076 วัน อันดับที่ 2 จอมพลถนอมกิติขจร ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 3,889 วัน อันดับที่ 1 จอมพลแปลกพิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลา 4,625 วัน 15 ปี 24 วัน ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจะได้